วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน ร่วมเวทีประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่นิวยอร์กในปีนี้ โดยเวลานี้ยูเครนของเขากำลังทำสงครามกับรัสเซียที่ยืดเยื้อมานานกว่า 18 เดือน ซึ่งเซเลนสกี้หวังใช้เวทีนี้ขอแรงสนับสนุนจากประชาคมโลกในการกดดันรัสเซีย เขายังประณามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียว่าเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ โดยยกกรณีการเสียชีวิตของเยฟเกนี ปริโกชิน ผู้นำทหารรับจ้างวากเนอร์ที่เคยทำงานใกล้ชิดปูติน แต่หลายฝ่ายคาดว่าเขาถูกลอบสังหารในเหตุเครื่องบินตกเมื่อปลายเดือนสิงหาคม เพราะปูตินไม่พอใจที่ปริโกชินเคยคิดก่อกบฏ
Evil cannot be trusted. Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
นอกจากนี้ผู้นำยูเครนยังเรียกร้องให้มีการปลดอาวุธนิวเคลียร์รัสเซีย โดยย้ำว่าผู้ก่อการร้ายไม่มีสิทธิ์ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์
Terrorists have no right to hold nuclear weapons. No right.